เอารถมาล้างพี่น้อง หลังจากขับไป เก็บเข้าแต่ป่าเก็บเห็ด จนว่ารถเปื้อนขี้ตมเนาะ <coughs> ก็เลยเอามาล้าง ล้างขัดเงาอยู่ในร้าน แล้วก็จะให้เขาดูดฝุ่นให้ ดูดฝุ่นให้ข้างในนำ ขัดข้างใน ทั้งข้างนอก สาเหตุที่ต้องนั่งอยู่ข้างในรถ เพราะว่าอยู่นี่เฮาต้องขยับรถให้เขา เพราะว่าถ้ามันมีรถ เฮ็ดตามมันขั้นตอนของเขาเนาะ อันนี้ก็ใส่แชมพู แชมพูอันนี้ ก็ต้องคอยขยับรถ อยู่เมืองไทยนี่เฮาจอดถิ่มไว้เลยเนาะ แล้วเขาก็สิมาล้าง เฮาออกไปอยู่ข้างนอก แต่ว่า <coughs> อยู่นี่เฮาอยู่ข้างในรถ คอยขยับรถให้เขา เขาก็สิ ตอนนี้ก็ใส่แชมพู เดี๋ยวขั้นตอนเขาดูดฝุ่นขัดข้างใน จั่งถึงได้ออกจากรถจ้ะพี่น้อง นี่ที่แม่ Nid ใส่นี่ออปชั่น 4 20 พาวด์ มันจะมีหลายราคาเนาะ หลายออปชั่น แล้วแต่เฮาสิเฮ็ดแบบใด ถ้าเฮาจะล้างแล้วก็ขัดซื่อๆ นี่ก็ 7 พาวด์จั่งซี้นะ แต่ว่าแม่ Nid เอาออปชั่น 4 ให้เขาดูดฝุ่นเช็ดข้างในให้พร้อม เพราะว่าไปเข้าแต่ป่าหลายพี่น้อง ไปเหยียบขี้ตม เหยียบเศษไม้เศษไหลเข้ามาอิหยังซี้ แล้วรถกะ เขาเอิ้นหยังเกาะ ขี้ตมอะ ยามเฮาขับไปกันขี้ตมเต็มข้างหลังอยู่ ทั้งข้างนอก ทั้งข้างใน อันนี้ก็คือขั้นตอนสุดท้าย แล้วก็ดูดฝุ่นข้างใน เช็ดข้างใน นี่ อันนี้มันออปชั่นของเขาเนาะ ออปชั่นที่ 1 จังซี้นะ ราคาจังซี้นะ ออปชั่นที่ 2 3 4 แต่ว่าแม่ Nid เลือกออปชั่นที่ 4 หรือว่า 5 6 7 จังซี้นะ แล้วแต่ราคาที่เฮาต้องการ จะเอาแบบใดเนาะ หนูไปล้างมาแล้ว หนูสวยไหมคะ ขัดทั้งนอกทั้งใน สะอาดเลยทีนี้ ที่ว่าเขาเอานี่มาอันนี้ให้เพราะว่าตอนนั้นน้ำเปียกเป็นอันห้อย เขาก็เลยมาขัดให้แต่ว่าบัดนี้เขาก็เลยเอาอัน พลาสติกมาให้เพราะว่ามันจะเปียกเนาะเขาย่านดากเปียก ขัดทั้งนอกทั้งใน ตอนนี้ก็เดี๋ยวมาเติมลม เติมลมก่อนพี่น้อง เนี่ยเครื่องเติมลมของประเทศนี่เนาะเดี๋ยวเติมลมก่อนเด้อจ้ะ เสร็จแล้วจ้าพี่น้องอยู่เมืองนอกต้องเติมลมก็เติมเองนะพี่น้อง แต่ว่าเฮาจ่ายเงินอยู่ตรงนี้แล้วเฮาก็กดเอาว่าเฮาจะเติมเท่าใดจังซี่นะกด ตรงเนี้ยว่า รถเฮาเนี่ย ต้องเติมเท่าใด บ่คือเมืองไทยเลยค่ะ เมืองไทยมีคนมาเติมให้เนาะเติมน้ำมันก็เติมให้จ้าพี่น้องคลิปนี้ก็ขอไปก่อนเด้อพี่น้องเบิ่งแล้วก็ขอให้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติ้งๆให้มานีนำเด้อพี่น้องจ๋าจะได้บ่พลาดคลิปหน้าต่อไปจ้า สวัสดีจ้า